สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูมุกในกิจกรรมสนุกๆนะคะ วันนี้คุณครูมุกจะชวนเด็กๆทำกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์กับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ เด็กๆยังไม่รู้แน่ใช่ไหมคะว่าคุณครูเนี่ยจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์อะไร เด็กๆลองสังเกตของที่อยู่ตรงหน้าสิคะ วันนี้คุณครูมุกจะชวนเด็กๆทำกิจกรรม การจม การลอยค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำการทดลอง เด็กๆมารู้จักวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อันที่หนึ่งนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย การะมังถูกต้องค่ะ และในการะมังเนี่ยคุณครูใส่อะไรลงไปอยู่นะ น้ำถูกต้องค่ะ และสิ่งต่อไปของเล่นต่างๆของเด็กๆที่มีอยู่ในบ้านนะคะ มีอุปกรณ์อะไรเอ่ยที่เด็กๆใช้รับประทานอาหารค่ะ ช้อนและส้อมถูกต้องค่ะ นี่ แก้วน้ำ และหวี หรือเด็กๆสามารถนำวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่ในบ้านที่หาได้ง่ายๆ มาทดลองได้นะคะ และที่สำคัญวัสดุอุปกรณ์นั้นต้องสามารถเปียกน้ำได้นะคะเด็กๆ เด็กๆอย่านำกระดาษหรือสิ่งของที่ไม่สามารถเปียกน้ำได้มาทดลองนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ดุแน่ๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดลองเลยนะคะ โดยที่คุณครูมุกมีถาด2ใบ ฝั่งนี้คือจม และฝั่งนี้คือลอยค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะมาเริ่มทำการทดลองนะคะ เด็กๆลองสังเกตก่อนนะคะว่าสิ่งของที่เด็กๆหามาเนี่ย สิ่งไหนจมและสิ่งไหนลอยบ้างค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาเริ่มทดลองกันเลยค่ะ ค่ะ สิ่งแรกนะคะที่คุณครูมุกจะทำการทดลองคือส้อมและช้อน ก่อนอื่นเด็กๆลองสังเกตก่อนนะคะว่าสิ่งนี้จมหรือลอย ถ้าเด็กๆสังเกตเสร็จแล้วเรามาทำการทดลองพร้อมกันเลยค่ะ จมหรือลอยคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ จมค่ะ เราก็จะใส่ถาดที่จมน้ำได้ไว้นะคะ ต่อไปค่ะ ของเล่นเด็กๆ ที่คุณครูเตรียมมา ใส่ลงไปนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องทำอะไรก่อนคะ สังเกตถูกต้องแล้วค่ะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าจมหรือลอย ถ้าสังเกตเสร็จแล้วเรามาทำการทดลองเลยนะคะ จมหรือลอยคะ ลอย เก่งมากค่ะ แล้วเราก็ใส่ถาดที่ลอยน้ำได้ไปนะคะ แล้วอย่างต่อไป สิ่งนี้คือ หวี สังเกตสิคะว่าจมหรือลอย ค่ะ ทำการทดลองนะคะ จมหรือลอยเอ่ย จมน้ำค่ะ และอย่างต่อไปคือ แก้ว สังเกตค่ะ ทำการทดลองแล้วนะคะว่าจมหรือลอย จมหรือลอยคะเด็กๆ จมน้ำค่ะ และอย่างสุดท้ายที่คุณครูจะทำการทดลองนะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ มันจะจมหรือลอยนะ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ ลอยน้ำได้ค่ะ จากการทดลองสรุปได้ว่าวัตถุที่มีมวลน้ำหนักมากจะจมลงไป และวัตถุที่มีมวลน้ำหนักน้อยลอยอยู่บนผิวน้ำค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย ก่อนอาบน้ำเด็กๆลองทดลองสิ่งของในห้องน้ำนะคะว่า แชมพู จมหรือลอย สบู่จะจมหรือลอย เด็กๆสามารถทดลองง่ายๆในบ้านได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูมุกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ